ไปของพี่เลยที่พี่อยากได้รถทะเบียนใต้
อ๋ออันนี้ได้ทะเบียนใต้สมใจ
ได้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 
อืม รถแถวนี้เต็มเยอะแยะมากเลยพี่เกลไม่เคยไปดู
อืมไปดู
แล้วเป็นไงพี่
ไปดูแต่ พี่มองว่า แต่ละเต็นท์คือเราดูเครื่องไม่เป็นจริงแต่ตอนนี้คือพี่ติดตามน้องเอ็มมาใช่ไหมแล้วพี่เห็นในเรื่องของการคุยกันดูกันนู่นนี่เฮ้ย เราเราให้ดูจริงเช็คจริงอะไรจริงตรงไหนมันไม่ดีตรงไหนมันมีตำหนิอะไรเงี้ยน้องกล้าที่จะบอก
ครับ ครับ
น้องกล้าบอกว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหานะพี่ตรงนี้มันไม่ดีนะแต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ผมอะไรให้
อืม ครับ
แต่คือเต็นท์อื่นทั่วๆไปที่พี่เคยเห็นก็คือเขาไม่บอกข้อเสียว่ารถของเขาเสียอะไร
อืม อ๋อ
เขามีแต่บอกว่า อ่าของเขาดีแต่ไม่บอกข้อเสีย
ครับ
แล้วพอพี่ไปดูคอมเมนต์ต่างๆเขาบอกว่าเขาซื้อรถมือสองมาปรากฏว่าขนาดซื้อกับคนที่รู้จักกัน
อืม
ก็ ซ่อมตลอด แต่นี้พี่มองว่าเอ๊ะอันนี้น้องกล้าบอกว่า คือคือมันในเรื่องของความจริงใจอะเนาะว่าว่า
ครับ
กล้าบอกในส่วนที่มันไม่ดีไม่ดีก็บอกไม่ดี
อ่าอ่าอ่าครับ
อ่ะนั่นแหละดีก็บอกว่าดีไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งอ่าโกหกกันเพื่อที่จะขายรถอย่างเดียว
ครับ ครับ
อันนี้แหละที่พี่แบบมั่นใจในในในคุณภาพแล้วก็มั่นใจในชื่อของยูสไมคานี่เลยแล้วยิ่งมั่นใจห้นักมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพี่ตามตามน้องเอ็มมาตั้งแต่สมัยที่พี่ที่พี่พูดกับน้องว่าตั้งแต่สมัยที่น้องอวบกว่านี้แล้วก็
โอ ครับ อ้วนอ้วน
กับกับกับน้องแอลสมัยสมัยก่อนนู้นแต่เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้เข้าเข้าไปแบบอ่าดูรถแบบจริงจังแต่เราเราตามมาตั้งแต่นู้นแล้ว
อ้วนอ้วน ครับ ครับ ครับ
จนพี่ตัดสินใจจะจะซื้อรถอีกคันนึงแหละ
ครับ
พี่ถึงเข้าไปอีกว่าเฮ้ยเราเคยตามตรงนี้อยู่ความบังเอิญไม่มีในโลก
อ่าครับทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย
อ่า ทำอ่าใช่มันมีเหตุมีมีเหตุมีปัจจัยทำให้
ครับ
ทำไมเต็นท์เต็นท์รถเยอะแยะ
ครับ
ทำไมพี่พี่ไม่ซื้อตรงนี้สะดวกจะตายโอ้เต็นท์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ลงโฆษณาเต็มไปหมดเลย
ครับ
แล้ว เพื่อนก็พาไปดูแล้วก็ญาติของเพื่อนก็นี่ผมออกเต็นท์นี่นะพี่พี่มาออกเลยรถเขาดีมากรถเขาดีมากอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
พี่ก็ไปดู แต่ว่าเราก็ตัดสินใจมาอันนี้ด้วยด้วยความจริงใจของ
ครับ
ของของเจ้าของของคนขายของที่ที่ใส่ใจลูกค้า
ครับ
อย่างพี่พี่ไว้ใจกล้าซื้อเพราะว่า เชื่อใจเลย
ได้ครับ
เพราะเพราะกล้าบอกไงว่าอันนี้มันไม่ดีจริงๆอันนี้มันเป็นตำหนินะตรงนี้มันเป็นรอยนู่นนี่นั่นนะอะไรเงี้ย
ครับ
กล้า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 บอกจริงๆ
ครับ
แล้วพี่ว่าพี่ว่าถ้าพี่ไปซื้อเต็นท์อื่น
ครับ
ก็คงไม่ได้แบบนี้เขาก็คงจะบอกแต่ข้อดี
อืม อืม
นี่แหละเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจเลือก Use My Car
แล้ววันนี้รถมาตรงปกไหมพี่
ตรงปกตรงปกมาก
ตรงปกแล้ว
ตรงตรงปกแล้วก็ ดีกว่าที่คิดไว้
อ๋อดีกว่าปกโอเค
ใช่จริงๆ
ได้ชื่นใจชื่นใจครับ
คือคือพี่พี่ไปดูรถมือสองมาหลายที่มากพอเห็นในในรูปที่เขาถ่ายมาเฮ้ยรถมันสวยมากเลยนะ
ครับ ครับ
รถสวยมากเลย แต่พอเราไปดูของจริงเอ้ยมันไม่ใช่แบบที่เขาลงในรูปนี่นา แต่อันนี้พอมาเห็นรถนี่แบบเอ้ย
ฉ่ำไหมพี่
ช้ำช้ำแล้วมัน
ฉ่ำไหม เราจะผมจะใช้คำว่าฉ่ำ
ใช่
เพราะว่าเคลือบแก้วให้แล้วไงมันต้องฉ่ำ
เออมันเกินเกินเกินที่เรา เกินที่เราไอ้นี่ไว้
ครับ
นั่นแหละเราก็เลยเออ ยิ่งกว่ายิ่งกว่า
ครับ ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยิ่งกว่า ยิ่งยิ่งกว่านั่นแหละก็เลยเออก็ว่า
ใช่
happy happy
ครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เกลด้วยนะครับที่ไว้วางใจก็สำหรับวันนี้ก็ค่ำเลย
โอเค ครับ ครับผม ค่ะ
เอ่อยังไงขอบคุณสำหรับความไว้วางใจที่ให้กับทีมงานด้วยนะครับแล้วก็อะไรที่พี่คอมเมนต์ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีก็เดี๋ยวจะไปพัฒนาต่อๆไปนะครับ
พี่ก็รบกวนกัน ได้ ค่ะ ค่ะ ได้
ได้ขอบคุณพี่เกลมากๆเลยคร
ขอบคุณมากค่ะขอับคุณค่ะขอบคุณนะคะ
บ
ขอบคุณมากอุตส่าห์เห็นไหมมาส่งถึงที่
เรื่องดีๆของเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราได้ออกเดินทางกันจากสุราษฎร์ธานีมุ่งหน้าไปกรุงเทพมหานครที่มีนบุรีเพื่อไปส่งมอบรถ เอ็ม จี สาม สีแดงคันนี้ให้กับพี่เกลนะครับ ก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าเลยครับ มุ่งหน้ามาเรื่อยๆจนถึงชุมพร ก็ยังนึกดีใจนะครับว่าวันนี้อากาศดีคิดว่าน่าจะทำเวลาได้ จนกระทั่งครับเข้าเพชรบุรี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ฝนตกตลอดเลยครับ คราวนี้ก็วิ่งกันเรื่อยๆ <laughs> ทำเวลาไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยจากที่นัดลูกค้าไว้ประมาณสักห้าโมง ห้าโมงครึ่ง ก็ต้องขอลูกค้าเลทเป็นหกโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าเราก็ฝ่าฝนมาเราก็ไม่อยากขับรถไวท่ามกลางสายฝนนะครับ เพราะว่าด้วยความปลอดภัยนะครับ อ่า อันนี้พี่แบงก์ก็สลบไปหนึ่งยกนะครับ นอนหลับพักสายตาสักนิดหนึ่ง <laughs> พอเข้าสู่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ก็ยังมีฝนอยู่ จนกระทั่งจะขึ้นวงแหวนตรงแถวพระประแดงครับ เพื่อมุ่งหน้าไปลงรามคำแหงนะครับ ช่วงนั้นถึงจะเริ่มแบบว่าฝนซานะครับ อ่า หลังจากที่ฝนซาเราก็เริ่มทำความเร็วกันต่อนะครับ แต่ก็ทำความเร็วไม่ได้อยู่ดี เพราะรถเริ่มติด โอเค สรุปว่าไปถึงเลทนะครับ ก็ขอโทษขอโพยพี่เกลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงบิ๊กซีสุขาภิบาลสามหรือเราเรียกว่าบิ๊กซีรามคำแหงนะครับ พอมาถึงโบ๊ะบะนะครับ ก็โทรหาพี่เกลก็มาถึงในเวลาที่ใกล้เคียงกันพอดี อาจจะเป็นโชคดีนะครับ ที่กรุงเทพมันรถติดนะครับ เราก็เลยมาถึงพอๆกันต่างคนต่างเลทนะครับ โอเค ขอบคุณพี่เกลมากๆเลยนะครับ ที่ไว้ใจให้เราได้บริการสำหรับวันนี้ แล้วก็ขับรถกันทั้งวันเลย สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ ด้วยความที่ฝนมันตกด้วยเนาะ โอเค ไหนๆมาถึงส่งมอบรถอธิบายเรียบร้อยแล้วก็แชะรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณในความไว้วางใจนะครับ ที่ให้เราได้บริการถึงระยะทางจะไกล แต่ว่าความไว้ใจก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นได้ ขอบคุณพี่เกลมากๆนะครับ